คลิปนี้นะคะเซลกระปุกจะพามาชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคาโปรโมชั่นลดสุดโหดกันเลยค่ะสำหรับรุ่น Mitsubishi Pajero Sport ในวันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์ 2.4 รุ่น GT Navigator โฉมปี 2016 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ รถบ้านมือเดียวประวัติดีไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 74,000 และที่สำคัญนะเจ้าของเดิมเนี่ยนะคะ ดูแลเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ซื้อไม่ได้แล้วคันนี้ราคาดีนะคะ แถมยังได้ฟังก์ชันเด็ดๆกันอีกด้วย เดี๋ยวเราจะพามาชมกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมค่ะตอนนี้ราคาหน้าป้ายค่ะ ปกติอยู่ที่ 788,000 บาทนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราจัดราคาโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษให้คุณผู้ชมเหลือเพียงแค่ 738,000 บาทเท่านั้น เพียงแค่ติดต่อสอบถามนะคะ หรือว่าติดต่อนัดชมรถกับเซลล์กระปุกได้ที่ 098 980 7503 นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะผู้ชมคะสภาพสวยๆ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีเส้นสายไฟ bi-beam LED นะคะ ที่เป็นไฟ Daytime Running Light พร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์กันอีกด้วยนะคะ สภาพไฟใสแจ๋วไม่มีรอยแตกร้าวมานะคะ ตัวกระจังด้านหน้าคันนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์โครเมียมนะคะ มีชื่อว่าดีไซน์แบบ Dynamic Shield นะคะ ก็คือทั้งหรูหราแล้วก็ได้ทั้งตัวตะแกรงรังผึ้งทำให้ดูมีความสปอร์ตขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวไฟเนี่ยสภาพดีทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ด้านล่างของเขานะคะ สีสวยเนียนกริบไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนอุบัติเหตุเกิดขึ้น มาพร้อมกับไฟตัดหมอกถึงคู่หน้าคันนี้สีเดิมๆบางๆจากเจ้าของมาเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บสีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของล้อนะคะคันนี้ก็ได้เป็นล้อสี two-tone ด้วย แล้วก็มาในซีรีส์ขอบ 18 นิ้ว ตัวล้อสภาพสวยสภาพดีทั้ง 4 ล้อกันอย่างแน่นอนเลยนะคะราวบันไดนะคะผู้ชมขาคันนี้ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยถลอกมา แล้วก็มาพร้อมกับตัวสีที่สวยเสมอเรียบเนียนกันรอบคัน กระจกมองข้างเป็นดีไซน์โครเมียมเหมือนกับตัวที่จับประตูเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นพับเก็บออโต้ด้วยนะคะคันนี้เนี่ยเขาจะเป็นระบบแบบว่า พอเราล็อกรถปุ๊บเนี่ยมันก็จะพับเอง พอเราเปิดรถเนี่ยมันก็จะเปิดให้เองด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยคุณผู้ชมค่ะติดตั้งมาให้รอบคันพร้อมใช้งาน ภาษีพรบอัปเดตปี 67 ให้เรียบร้อย ด้านบนนี้นะคะราวหลังคาสภาพสวยๆเลยนะคะผู้ชมค่ะแล้วก็ตัวรถเนี่ยนะคะ ได้เป็นกุญแจ keyless อัจฉริยะใช้งานได้สองฝั่งคู่หน้าด้วยนะคะ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะได้เป็นโทนสีดำตกแต่งมาให้เป็นดีไซน์ piano black สุดหรูนะคะ แล้วก็ด้านในของซอกเม็ดอาร์ครอย dot เดิมๆจากโรงงานไม่เคยพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ภายในของรถคันนี้นะคะผู้ชมคะด้านในสภาพสวยมากๆนะคะ คอนโซลไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือว่ารอยคราบกาวมา มาพร้อมกับตัว piano black นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นตรงกลางนี้นะคะ ที่รองรับ Navigator ดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะผู้ชมค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมกับตัวระบบแอร์แบบออโต้แยกอุณหภูมิได้ 2 ฝั่งแบบ dual zone ด้วย แล้วก็ระบบเกียร์นะคะ ในรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 2 ล้อ ลักษณะแบบตรงนะคะ ใช้งานเข้าเกียร์บังคับง่าย แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวระบบเบรกมือที่เป็นแบบไฟฟ้ากันอีกด้วยนะคะ ดีไซน์ตรงกลางนะคะดูหรูหรามากๆเลยนะคะ ทั้งตัวเส้นสายโครเมียมและตัว piano black ภายในนะคะของตัวรถคันนี้เนี่ยก็ยังได้เบาะหนังสีดำสวยๆ ที่สำคัญรุ่น GT สามารถปรับไฟฟ้าได้ 2 ฝั่งคู่หน้าด้วยนะคะ ภายในนะคะผู้ชมคะตัวพรมเนี่ยสภาพสวยๆพร้อมใช้งานกันเลยนะ แล้วก็ด้านในของตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมคะไม่มีร่องรอยจากการใช้งานมานะคะ มีตัวราวที่จับนะคะ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกมากๆ ด้านบนเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมอยู่ครบนะคะ ไม่เคยมีการพ่นซอกหรือทำสีมาก่อนเลยนะ ภายในของตัวแอร์ราวมาให้นะคะ ก็มีอยู่ทางด้านข้างนี้ไม่เกะกะนะคะ ไม่ขวางตรงกลางนี้เลย แล้วก็ด้านบนนี้นะคะ รุ่น GT จะมีหน้าจอตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงสำหรับเด็กๆ ด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยพับแยกได้เป็นแบบ 60 ต่อ 40 บอกเลยว่าขวัญใจทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เพราะว่าใช้งานได้ดี ภายในกว้างออปชั่นครบมากๆเลยนะคะ นั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัด ด้านหลังนี้นะคะ ก็มีสปอยเลอร์ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ ชุดไฟท้ายนะคะคุณผู้ชมคะเป็นเส้นสาย LED เรียวยาวลงมาจนถึงตัวกันชนด้านล่าง ที่ให้เซ็นเซอร์กะระยะมาถึง 4 ตำแหน่งนะคะ คันนี้เนี่ยก็ยังได้กล้องมองถอยหลังที่คมชัดนะคะ ปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านในหน้าจอนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะส่วนภายในนะคะของซอกสีคันนี้ จะเป็นซอกแห้งๆสีเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่เคยพ่นซอกทำสีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมาก่อนอย่างแน่นอน ด้านในนะคะคุณผู้ชมคะดูสูงโปร่งนั่งสบายสภาพสวยเนียนกริบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะคะนั่งได้ 6-7 ที่นั่ง เมื่อเราพับเบาะไปก็จะเป็นสไตล์พับราบไปเลยนะคะ วางของได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ร่องรอยจากการใช้งานตัวนี้ถือว่าน้อยสมเลขไมล์กันเลยนะคะ จะบอกว่าประวัติดีนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะ ตัวนี้เลขไมล์นะคะ แล้วก็สภาพตัวรถเนี่ยตรงกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับตัวล้อเนี่ยนะคะ สภาพดีทั้ง 4 ล้อ ราวบันไดไม่มีร่องรอยมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่จับประตูคันนี้นะเป็นรุ่น keyless อัจฉริยะทั้งสองฝั่ง ภายในนะคะของตัวรถจะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะส่วนด้านในนะคะของตัวเม็ดอาร์ครอยดอทคันนี้เป็นเม็ดอาร์คสีเดิมๆนะคะ ไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีมาอย่างแน่นอน ส่วนด้านในนะคะของตัวเบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะคุณผู้ชมคะมีในส่วนของกระจกมองข้างพับเก็บปรับมุมมองไฟฟ้า ปุ่ม Start Stop Engine นะคะ มีการเลื่อนการถลายมี Park Sensor ด้านหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์การเตือนการชนด้านหน้าอีกด้วยนะคะคันนี้เป็นตัวกุญแจ keyless อัจฉริยะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยที่จับกระชับมือมากๆนะคะ เป็นแบบสี่ก้านอันนี้มี cruise control มาให้ด้วย แล้วก็จะได้เป็นตัว multifunction นะคะ อย่างตัวเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 74,000 นะคะ กับอีก 514 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ น่าจะแสดงผลดูแบบว่าสวยงาม ดูล้ำดูแบบว่าน่าใช้งานมากๆกันเลยนะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็นระบบนำทาง Navigator นะคะคุณผู้ชมคะนี่ใช้งานได้ตามปกติเลยเนาะแล้วก็ตัวแอร์อะไรก็เย็นฉ่ำด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้บอกเลยว่าซื้อเถอะคุณผู้ชมค่ะคุ้มค่านะคะ ไม่มีมาเสียดายที่หลังแน่นอนนะคะ มีแต่เสียดายว่าเออทำไมไม่ซื้อนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อที่เครื่องยนต์ด้านหน้าตามมาเลยค่ะ และสำหรับเครื่องยนต์นะคะผู้ชมขาได้เป็นรถบ้านเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ก็ไม่เคยมีการแต่งเครื่องมาอย่างแน่นอน ไม่จูนไม่ map มานะคะ ตัวนี้เป็น Common Rail DID ลักษณะของเครื่องตอนนี้กำลังสตาร์ทอยู่นะคุณผู้ชมขาเสียงเครื่องนิ่งๆเงียบๆเลย แล้วก็ห้องเครื่องแห้งๆไม่มีคราบรั่วซึมไม่มีอาการไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยการขันน็อตไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อนคันหน้าสภาพสวยๆนะคะ ไม่เคยมีการสาดสีหรือว่าทำสีมาอย่างแน่นอน 100%นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะก็จะได้เป็นสติกเกอร์มอกเดิมอยู่ครบนะคะคุณผู้ชมขาแผ่นกันความร้อนไม่มีรอยฉีกรอยขาดมานะคะ รับประกันรถสวยๆ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำอย่างแน่นอน 100%ตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะคุณผู้ชมขาสำหรับคันนี้เนี่ยราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง 738,000 บาท ประหยัดถึง 50,000 บาทกันเลยจากราคาหน้าร้านนะคะคุณผู้ชมขาคลิปนี้เนี่ยนะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ Line แอดนะคะที่ @KS1234 หรือว่าจะเป็นนะคะที่เบอร์โทร 098 980 7503 นั่นเองนะคะ คลิปนี้สกบุกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ